สวัสดีครับผมตั้มจากช่อง 3 นาทีนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาคุยถึงเรื่องหุ้นกลุ่มพลังงานตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัว EA นะครับผมด้วยเหตุที่ว่าผมเข้าดูราคาของมันเนี่ยมีการบวกขึ้นมาในรอบนี้ 3% นะครับแล้วก็งบการเงินก็ถือว่าดีโอเคพอสมควรทีนี้เราก็เลยจะมาคุยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับหุ้นตัวนี้นะครับก่อนอื่นนะครับช่วยกด Subscribe ให้กำลังใจผมด้วยนะครับหรือว่าคอมเมนต์มาก็ได้นะครับว่าอยากให้ทำคลิปประมาณไหนนะครับผมก่อนอื่นเรามาดูเนื้อหากันดีกว่านะครับผมปุ๊บ เมื่อปีที่แล้วรู้สึกว่าวันที่ 12 มกรานะครับผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับตัว EA เนี่ยหน้าในช่องผมน่าจะ2คลิปนะครับผม ก็คือตอนนั้นน่ะ ปีที่แล้วเมื่อ1ปีที่แล้วตัวราคาของ EA อยู่ที่39 บาทนะครับผมซึ่งณปัจจุบันถ้าเรามาดูราคาก็คือตอนนี้ไป60 บาทแล้วก็ถือว่า ผ่านมา1ปีถ้าใครถือยาวๆก็ แสดงความยินดีด้วยนะครับเพราะว่าราคามันไปเยอะจริงๆนะครับผม ทีนี้จากดูจากวันเมื่อวานนี้นะครับผมเมื่อวานวันที่27นะ ราคาเขาบวกขึ้นมาเกือบจะ 3% ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นยังไงใช่ไหมครับอ่ะก่อนอื่นเรามาดูกราฟกันดีกว่า กราฟในส่วนของ EA นักลงทุนต่างชาตินะครับจะเห็นว่ามีการเข้ามาเก็บ2แท่ง ใหญ่ๆ2แท่งนี้นะครับผมหลังจากที่เขาขายไปแล้วราคามันก็โดดขึ้นไปนะครับผมซึ่งแท่งนี้รู้สึกว่าแท่งยาวมากเลยผมไม่แน่ใจว่า เขาเข้ามาซื้อเพื่อเก็งกำไรหรือว่ายังไงหรือว่า มีการซื้อการขายประมาณไหนนะครับ ไล่ไปตัวนะ ส่วนงบการเงินกำไรของตัวหุ้นก็ถือว่า ไม่หวือหวาแต่ก็ไม่ขี้เหร่นะถ้าเรามาดูงบการเงินของไตรมาสแรกนะครับปี 2021 เนี่ยจะอยู่ที่ 1,400 นะล้านบาทซึ่งถือว่า โอเคนะเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนนะครับผม ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะ ก็รักษายอดเขาดีจริงๆนะครับในส่วนของกำไรก็ ยังโอเคอยู่นะผมว่ายังโอเคอยู่ ในส่วนของเงินสดก็เงินสดในมือถือว่าเยอะอยู่นะครับผม ต่อมานะครับ เราก็มาดูในส่วนของกราฟกันนะครับ ผมอยากจะให้ดูส่วนไหนนะ อ๋อเดี๋ยว เราดูส่วนกราฟนี้กันนะครับดูส่วนที่เป็น กราฟที่เป็นของ ทีมวิวแล้วกันนะครับ อันนี้ Trading View นะ ในตัว Trading View นะครับผม ในส่วนของ EA แล้วก็เป็นรอบ 1 วันนะครับ จะเห็นว่า ตัว MACD อ่ะ สัญญาณของผมอยากจะให้ดูตรงนี้สัญญาณที่ตัวนี้มันมีการตัดแล้วในรอบของ เดนในวันนะครับ มีการตัดแล้วหมายถึงว่าสัญญาณเขาจะขึ้นนะ ก็คือแท่งนี้ขึ้นไปเลยนะครับผม ซึ่งดูแล้วจากวอลลุ่มเนี่ยก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ถือว่าเยอะอยู่ แต่ถ้าเราดูในส่วนฝั่งของกราฟที่เป็นรายสัปดาห์นะ รายสัปดาห์ จะเห็นว่าก็ยังถือว่าทรงๆอยู่ในตรงนี้ยังถือว่าได้อยู่นะ ถือว่าได้ ก็เป็นหุ้นที่น่าสนใจนะครับ เป็นหุ้นที่น่าสนใจ น่าสนใจนะ ทีนี้ถ้าเรากลับมาดูในฝั่งของ ตัวแนวรับแนวต้านของเรานะ ถ้าในรอบ 30 วันนะ แนวรับแนวต้านอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตพิมพ์ให้เลยนะครับผม แนวรับนะ แนวต้าน แนวรับนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้แนวรับ อยู่ที่ 60 บาทนะครับ 25 สตางค์นะ 60.25 นะครับ ส่วนแนวต้านล่ะ แนวต้านก็ ใกล้ๆนี้เลยครับ 60 บาท .75 ซึ่งถือว่า เป็นแนวต้านที่แคบมาก จะบอกว่า มันมีปริมาณของการที่เขาจะ ขายทำกำไรอยู่พอสมควร เพราะว่า ในฝั่งนี้ที่เป็นฝั่งของ สีเหลืองที่เขาซื้อเนี่ย จำนวนของเขาซื้อเนี่ยเยอะพอสมควรนะ เยอะพอสมควร ตรงอยู่จากตรงนี้ก็ประมาณ หมื่นล้านสิบ เป็นล้านเลยล่ะ 13 นะ 13 เยอะอยู่ ฉะนั้นถ้าราคาเขาขึ้นไป 61 62 เนี่ย มันมีโอกาสที่เขาจะเทขายทำกำไรนะครับ เทขายทำกำไรนะ ส่วนใครที่มีของผมว่าก็อยู่ที่คุณแล้วว่าคุณจะขายไม่ขาย เพราะว่ามันน่าจะมีกำไร ส่วนที่ใครยังไม่มีโอกาสเข้า ผมคิดว่าให้มันผ่านสัปดาห์นี้ไปก่อน ให้ราคาเขาลงมาก่อน ลดความร้อนแรงลงไปก่อน แล้วค่อยมารับแถว 59 ประมาณนี้ รับแถวนี้ก่อนนะ รับแถวนี้ก่อนนะ ประมาณนี้ อันนี้คือคำแนะนำของผมนะครับผมโอเค ทีนี้ ก็มาดูในฝั่งนี้นะครับผม ปึ๊บนะ นักวิเคราะห์ไม่มีเลยไม่ให้ราคาเลยน่าจะเป็นในส่วนของยังไม่มีบทวิเคราะห์ออกมานะยังไม่มีวิเคราะห์ออกมานะครับผม ถ้าดูในฝั่งนี้ผมคิดว่าหุ้นตัวนี้ เป็นหุ้นที่น่าจับตามอง และมีโอกาสที่จะถึง100นะผมคิดว่ามีโอกาสที่จะถึง100นะครับผม อ่ะก็ประมาณนี้นะวันนี้ก็มาเล่ากันสั้นๆนะครับคลิปดูกันสั้นๆนะ EA ก็เป็นตัวหนึ่งที่ดีนะ ก็งบการเงินก็ไม่ได้ขี้เหร่ก็ถือว่าดีสัญญาณก็มานะครับผมก็ลองดูแล้วกันว่า มันมีโอกาสพักตัวที่เราจะเข้าไปทำกำไรได้หรือเปล่านะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับผมส่วนคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นตัวไหนหรือว่ากองทุนหรือว่าเกี่ยวกับสาระประมาณไหนก็อย่าลืมติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ผมตั้มจากช่อง 3T ก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณครับ